เกิดเหตุ
ขณะนี้อยู่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ ก็ก่อนที่จะสั่ง เมนูต่างๆ ก็สั่งเครื่องดื่มก่อน ก็ได้สั่งเป็น ชาเขียวร้อนก็ได้ชาเขียวร้อนมา ส่วนมยุรมาศ มยุรมาศบอกว่ากินโค้ก ดูมยุรมาศได้อะไรมา แก้วนี้ ชาเขียวเย็น เนื่องจากพัสพรสั่งบอกว่าเอา green tea hot แล้วมยุรมาศบอกโค้ก ซึ่งที่นี่เขาก็น่าจะเป็นโคคาโคล่าไม่ใช่โค้กอะเขาก็ได้เป็นชาเขียวเย็นมา นึกว่าเป็น
ก็คือโค
tea โค เป็นไงล่ะ
อย่าลืมกระแดะบอกว่าอย่าลืมกระแดะ สำเนียงอะไรได้หมดแต่วันนี้ไม่ได้ ลืม
เออ
ลืมใส่สำเนียงไป
ลืมนะแบบว่า Singapore Flyer and Merlion but โค้ก ชาเขียวเย็น โอเค รู้เรื่อง แค่นี้นะ